สวัสดีครับเพื่อนๆ ทำเนียบแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงมีดังนี้ครับ ปี 1952 สหภาพโซเวียต ปี 1956 สหภาพโซเวียต ปี 1960 สหภาพโซเวียต ปี 1962 ญี่ปุ่น ปี 1967 ญี่ปุ่น ปี 1970 สหภาพโซเวียต ปี 1974 ญี่ปุ่น ปี 1978 คิวบา ปี 1982 จีน ปี 1986 จีน ปี 1990 สหภาพโซเวียต ปี 1994 คิวบา ปี 1998 คิวบา ปี 2002 อิตาลี ปี 2006 รัสเซีย ปี 2010 รัสเซีย ปี 2014 สหรัฐอเมริกา ปี 2018 เซอร์เบีย ปี 2022 เซอร์เบีย สรุปจำนวนสมัยทีมที่ได้เป็นแชมป์ อันดับ 1 สหภาพโซเวียต 5 สมัย อันดับ 2 ญี่ปุ่น 3 สมัย อันดับ 3 คิวบา 3 สมัย อันดับ 4 จีน 2 สมัย อันดับ 5 รัสเซีย 2 สมัย อันดับ 6 เซอร์เบีย 2 สมัย อันดับ 7 สหรัฐ 1 สมัย อันดับ 8 อิตาลี 1 สมัย โดยที่รัสเซียได้สืบสิทธิ์ของโซเวียตด้วย ทำให้รัสเซียเป็นแชมป์รวม 7 สมัย และสำหรับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมปี 2022 มีดังนี้ นักกีฬายอดเยี่ยม MVP ทิยาน่า บอสโควิชจากเซอร์เบีย หัวเสายอดเยี่ยม กาบี้ กาเบล่า กิมาเลส จากบราซิล หัวเสายอดเยี่ยม มีเรียมซิลล่า จากอิตาลี บอลเร็วยอดเยี่ยม อานาคาโล จากบราซิล บอลเร็วยอดเยี่ยม อานาดาเรซี่ จากอิตาลี เซตยอดเยี่ยม โบยาน่า เดอชา จากเซอร์เบีย บีหลังยอดเยี่ยม ทิยาน่า บอสโควิช จากเซอร์เบีย ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ทิโอโดรา พูซิส จากเซอร์เบีย